โลเทสเอ่อมูคอยก้อยกี้ก็เทศก้อยกี้ก็ตะคอกล้าเนาะมูตะบีอยู่นะนะ គេមិនចេះហើយលើងដាក់បងហងគេថាមកមកក្រុមមិនទិនលើងថៃជោ អាចារ្យខ្លួនខ្ញុំសាទសាទសាទគត់និយោដអាចារ្យខ្លួនខ្ញុំរីមដៃដល់ខ្លួនសុភលើដៃ រវាងគេសាគុណគ្រូប្រជា នឹងบ่ท่ามันถวายครูบุญกี้ก็มันท่ากันตรึมเนาะเนาะก็เลยต้องถวายครูซั่นเชิดเชิดบ่เว้ยบุญเล่เนี่ยๆแต่ก็จะพาพ่องตั้งโตกีตน้องไปเอามาบ่ดอกหลัคญาบ้านบ้านปุจจุปุจจุตรงไหรนี่ครับจับจับ สวัสดีครับบานกระทรสวัสดีเม่เอาบางปูนเกิดทางการบันเทงเนาะไอเนี่ยก็อาจจะโมยุนได้เนาะเอาน้องก็มันก็เดินไดเนาะขมาร์ร่าก็จะเก็บเก็บต้หนะขมาร์ังโมนะอ๊ะทางทางเรียนบานนากิด้เก็บแต่โตเตอตูตเก้าอี้โอยทายโจรามานานี่ให้ความแนะนำนะครับเก้าอี้อร่อยมากเลยครับ อวันนี้ต้องขอแสดงความดีใจนะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ของพ่อหน้าด้วยมงคลสมรสอ๋ออุปสมบทมันโพตั้งชิมัวเกิดใสดอกยาดิดอกอะไรครับดอกทองขอบคุณครับตั้งให้รวยไม่ใช่บางอาจด่าพี่มานึบาทก็อย่างนั้นก็สมอภพยาตูไม่เอาวางปูนพองเด้อบาทแล้วงืมโมบายง่เอ้ยคิดแค่นองมือ បាទនិយាយមកហើយក៏ចង់ឲ្យតាបងបួនយើងស្រួលណោះអាប្រុំហើយអាខ្លេកស្រួលហើយមិនធ្វើយ៉ាងច្នោះទៅធ្វើអុយដេញណាកើតណោះនឹកខចាំតាហេប្រុំមកបងមានបងអ្ហ៎ចាប់អះនេះកលហើយចង់ព្រមក៏ព្រមເລີ й 퐁មែ퐁អើណ៎ណ៎ lòng ta gặp mặt trời mẹ anh chạy mặt trời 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 I'm និយាយចង្វាក់នាងនរថ្លែងមូនត្រានាងប្រាទៅនិយាយមកយោដៃបាត់ចលមកហើយនាងត្រីបានយ៉ាងលះបាត់តែយ៉ារឹងក្រមុំណា ខ្លាប់ខ្លាប់ខ្លាប់ ยาเย่งเขียวนะเมื่อเส่นก็ได้กระหำเงอันนียรรับรางวัลมีบองเงนติงนใจ